กราบสวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชม YouTube Television Twitter Instagram และ TikTok วันนี้ก็ขออธิบายความเรื่องรัสเซียจีน น่านน้ำทะเล เอเชียแปซิฟิกกันสักหน่อย ผมก็ต้องแสดงฐานะเสียก่อนว่าหนึ่งผมเป็นนักรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ สองได้รับการแต่งตั้งจากเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ให้เป็นนักวิชาการคณะกรรมาธิการการปกครอง นักวิชาการการคมนาคม อดีตหัวหน้ากรกอรมนจังหวัดตรังจังหวัดภูเก็ต และเลขานุการผู้อำนวยการป้องกัน การกระทำอันเป็นคอมมิวนิสต์หลายจังหวัด แค่นี้ครับน่าจะเพียงพอที่จะเชื่อถือได้บ้าง คนไทยไม่มีรากฐานทางประวัติศาสตร์และก็เห่อเหิมตามที่สื่อมวลชนสกปรกนรกทาสเชียร์ แล้วก็เชิดชูคนบางคนซึ่งไม่ได้มีความรู้เรื่องรัฐศาสตร์การเมืองการปกครองตั้งตัวเองเป็นศาสตราจารย์ด็อกเตอร์นักวิชาการชำนาญการจีนชำนาญการรัสเซียชำนาญการซาอุดีอาระเบีย ผมแค่ถามนิดเดียวว่านายวันวันเนี่ย รู้หรือเปล่าว่า บุชผู้พ่อ เขามีสายสัมพันธ์เชื่อมโยงที่แน่นแฟ้นกับกษัตริย์ซาอุดีอาระเบียและร่วมหุ้นในการทำบริษัท ค้าน้ำมันทั่วโลก หนังสือพิมพ์สื่อมวลชนอเมริกันเองก็สงสัยว่ามีส่วนพัวพันกันหรือไม่ ประวัติศาสตร์การเมืองระหว่างรัสเซียกับจีนแม้จะเป็นพรรคคอมมิวนิสต์ด้วยกันแต่ว่าแนวทางไม่เหมือนกัน เฮงซัมรินเป็นลูกพี่ของฮุนเซน นายกรัฐมนตรีกัมพูชาในวันนี้ เฮงซัมรินเป็นสายโซเวียตไม่ใช่สายเหมาเจ๋อตุงหรือเติ้งเสี่ยวผิง รัสเซียเองทุกวันนี้ก็โมโหเขาจึงไม่มาแหละครับท่านที่เคารพไม่ว่าจะเป็น G20 อาเซียนหรือเอเปกที่ประเทศไทยกำลังเห่อ เพราะวลาดิเมียร์ปูตินถูกบีบจมูกบีบปากและก็จีนเองก็ไม่เคยช่วยเหลือเขาให้มีช่องทางทางทะเลที่เป็นการค้าที่ดีได้เลย อเมริกาก็ไปอุดเกาหลีใต้ไว้ รัสเซียก็มีเกาหลีเหนือไว้คอยช่วยบ้างแต่ก็ทางออกทะเลมันมีจำกัดจำเขี่ย เพราะฉะนั้นวลาดิเมียร์ปูตินเองก็จึงเพียรพยายามที่จะออกทะเลดำให้ได้มากที่สุดเพื่อไปทาง ตุรกีที่เขามีสายสัมพันธ์ไว้แล้ว ภูมิรัฐศาสตร์และการศึกษารัฐศาสตร์นี่น่านน้ำทางทะเลมีความสำคัญยิ่งนะครับท่านที่เคารพเพราะฉะนั้นอินโดนีเซียฟิลิปปินส์ไทยมันมีประวัติศาสตร์การล่าอาณานิคมตั้งแต่ยุคโบราณกาลแล้ว คือเป้าหมายสูงสุดของมหาอำนาจตั้งแต่อิทธิพลของฮอลันดาโปรตุเกสสเปนฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์จนมาถึงอเมริกาและจีนวันนี้ ผมเองนี่นะครับในขณะที่เป็นป้องกันจังหวัดเนี่ยก็พยายามที่จะเล่าความให้ท่านทั้งหลายได้ทราบ ว่าประธานาธิบดีจีนเนี่ยหลัง มรณกรรมของเหมาเจ๋อตุงเนี่ยนะครับเขาแย่งกันนะครับในพรรคคอมมิวนิสต์ แล้วก็มีการทะเลาะเบาะแว้งกันในพรรคคอมมิวนิสต์สูงมากถึงฆ่ากันตายและก็ใช้กฎหมาย ศาลปักกิ่งกลางเนี่ยสังหารอริทางการเมือง เมื่อสู้ไม่ได้ก็ต้องไปอาศัย CIA อเมริกามาช่วยเช่นเติ้งเสี่ยวผิงเป็นต้น ไม่สามารถที่จะกำจัดแก๊งออฟโฟของเหมาเจ๋อตุงซึ่งเป็นฝ่ายในได้ ก็ต้องอาศัยฟุตบอลเนี่ยนะครับ โดย CIA จัดฉากให้มีประชาสัมพันธ์ให้เห็นว่าเติ้งเสี่ยวผิงไอ้เตี้ยแดนมังกร จะเป็นคนที่ นำจีนไปสู่ความทันสมัย จริงตามนั้นนะครับจีนก็ได้เปลี่ยนแปลง ย้อนยาวไปถึงในปี 1911 ดร.ซุนยัตเซนที่มีชัยชนะ ล้มราชวงศ์แมนจู ต้าชิงและก็กำจัดปูยีชูศรีไทเฮาไปได้ ก็ต้องอาศัยประเทศอังกฤษเป็นตัว สนับสนุนเสบียงกลังและก็ไปเอา หยวนซื่อไข่ซึ่งเป็นคล้ายๆประธานองคมนตรีกงกงยูนุกกันแหละครับกระเทย ก็สามารถที่จะทรยศปูยี ชูศรีไทเฮาแล้วก็เปิดประตูวังให้ ดร.ซุนยัตเซนนำกองทัพของจอมพลเจียงไคเชกเข้ามาล้มล้าง กษัตริย์ฮ่องเต้ตั้งแต่นั้น วันนี้ประเทศจีนไม่มีกษัตริย์แล้ว ประเทศรัสเซียไม่มีกษัตริย์แล้ว ไม่ว่าจะอเล็กซานเดอร์หรือโรมานอฟอะครับ ซาร์นิโคลัสถูกฆ่าตายโดยโจเซฟสตาลิน สีจิ้นผิงเนี่ยเป็นเด็กเมื่อวานซืนแล้วครับท่านที่เราเพิ่งขึ้นมาแล้วก็งกในอำนาจหารู้ไหมว่าภายในเขาอยากจะฆ่าแกทุกวันเหมือนกันเหมือนกับซาลมานมกุฎราชกุมารแห่งซาอุดีอาระเบีย เพราะไปเที่ยวถล่มเพื่อนบ้านเขาเช่นทำลายล้างเยเมนแล้วก็ไป ใช้วิธีบัดซบ ฆ่า สื่อมวลชนระดับวอชิงตันโพสต์ โลกเขารู้ครับและภายในนี่ชีคทั้งหลายนี่นะครับไม่ใช่จะสามัคคีกันล่ะครับไม่ว่าจะเป็นซาอุดีอาระเบีย หรือว่าซีเรียเราก็เห็นอยู่แล้วแม้แต่อิรักเองลามมาถึงสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นี่คือเรื่องที่ผมรู้จริงและก็ไปมาจริงแล้วทั้งนั้น เพราะฉะนั้นสื่อมวลชนไทยทุกวันนี้ตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของทหารคสช.กบฏชาติโทษประหารชีวิต กำหนดข่าวให้โปรปากันดาสู่ประชาชนโฆษณาชวนเชื่อ แม้ติดธงรับ สีจิ้นผิงเหมือนกับเทวดาแหละครับหารู้ไหมว่าวลาดิเมียร์ปูตินเขาก็ดูนิสัยสยามอยู่เหมือนกันว่าที่แท้น่าจะคบไม่ได้เหมือนเดิม <laughs> สงครามโลกครั้งที่สองประกาศเข้าข้างโตโจและอดอล์ฟฮิตเลอร์อยู่รอมมารอบ พอตัวเองแพ้สงครามพลิกกลับเลยมีเสรีไทยขึ้นมาอีกแล้วนี่ก็ไซแอมมีทอก เขาไม่ค่อยจะเชื่อใจครับท่านที่เราก็เหมือนคนไทยทั้งหลายที่มีวัฒนธรรมทาสวัฒนธรรมกะล่อน มาตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้วครับท่านที่เคารพฝรั่งเศสนี่เข็ดขี้อ่อนขี้แก่ลาลูแบร์ก็เลยเขียนไว้ในหนังสือมาจนกระทั่งมปวีนี่นะครับ เขาก็เลยจัดการที่รุนแรงเลยปิดน่านน้ำไทยแล้วก็ยึดแผ่นดินไทยไป ยุครศ112นี่คือประวัติศาสตร์เพราะฉะนั้นวันนี้ครับท่านที่เคารพ การประชุมเป็นการจะเชิดชูตำแหน่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ที่อยู่แบบไม่อยากจะลงพอๆกับสีจิ้นผิงและวลาดิเมียร์ปูตินที่จะฟื้นระบบจักรพรรดิ ที่ตัวเองล้มมากับมือตามอุดมการณ์พรรคคอมมิวนิสต์ไทยก็ไม่รู้เรื่องอะครับ ผมเองอยู่จังหวัดภูเก็ตที่ต้อนรับประธานาธิบดีจีนอย่างน้อยก็2 คนเป็นการส่วนตัวเลยเพราะรัฐบาลพลเอกชาติชายสั่งไปให้ดูแลเป็นพิเศษ พาลูกชายประธานาธิบดีไปอาบน้ำป๋อมแปมป๋อมแปมในสระน้ำและชายทะเลนะครับท่านที่เราไม่ได้มีธงถึงอะไรที่จะมาต้อนรับขับสู้หรอก สายสัมพันธ์จีนและไทยนี่มีสัมพันธ์พิเศษลึกๆมาตั้งแต่สมัยหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชแล้ว และในที่สุดไทยเองก็อาศัยจีนนี่แหละไปถ่วงดุลรัสเซียทำให้ ขบวนการเขมรแดงเกิดขึ้นกษัตริย์ศรีอนุถูกพวกเฮงซัมรินไล่ล่าจะฆ่าให้ตายต้องไปซบจีนแล้วก็ในที่สุดก็ไปจับมือกับเขียวสัมพันธ์ นวลเชีย เป็นเขมรแดงสู้กันไทยก็แอบแอบลับลับล่อล่อ ในที่สุดคอมมิวนิสต์ในป่า ไม่สามารถที่จะเดินไปข้างหน้าได้เพราะว่าจีนตัดอาวุธการสนับสนุน พวกนักศึกษาแบบด็อกเตอร์เนกเราธรรมทัศน์ก็เลยกลับมากินเฉาก๊วย <laughs> วันนี้คอมมิวนิสต์บ้าอะไรไอ้ด็อกเตอร์เนก เราธรรมทัศน์ไปอยู่กับสุเทพเทือกสุบรรณเสียแล้วเห็นไหมครับท่านเดียวเราพอเล่าความจริงทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ผมทำมากับมือไปมาจริงประชุมพรรคคอมมิวนิสต์รัฐมนตรีจีนต้อนรับมาแล้วมากมาย แต่คนไทยมันนึกว่ามาจัด Television ทาง YouTube จัด TikTok ก็คงเป็นพวก TikTok พวกกระจอก ไม่รู้ว่าผมคือใคร ก็สรุปสั้นๆเพียงแค่นี้ แล้วก็เป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์ตัวแทนนายกรัฐมนตรีตัวแทนปลัดกระทรวงมหาดไทยแก้วิกฤตไม่ให้เกิดนองเลือดไม่ว่าจะเป็นที่นครศรีธรรมราชพายุกระทูนหรือพายุเก ที่จังหวัดชุมพร แต่สื่อมวลชนสกปรกนรกธาตุมันไม่ส่งเสริมหรอกครับไปเที่ยวยกหมูโป่งหมูป่านี่มันผู้ว่าเมื่อวานซืนมะเร็งกินจะตายอยู่แล้ว <laughs> ไม่ได้มีฝีไม้ลายมือจริงหรอก นี่คือ สิ่งที่ผมพยายามจะทำและสร้างไว้ในโลกโซเชียลสวัสดีครับ